การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการเกษตร แผนแม่บทย่อยการพัฒนาระบบนิเวศการเกษตร ให้ความสำคัญการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมอย่างเหมาะสม ส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร ในอดีตยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่นิยมปลูกกันมากในพื้นที่ภาคใต้ ปัจจุบันมีการส่งเสริมการปลูกยางได้ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ โอกาสนี้เราจะพาไปชมกับความสำเร็จของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางอำเภอท่าปลา ในพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลหรือคทช เกษตรกรในพื้นที่จะให้ความสำคัญกับระบบนิเวศ และอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่า แต่เดิมก่อนจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกร เกษตรกรจะปลูกยางพาราตามความรู้ความสามารถเท่าที่มี จำหน่ายผลผลิตโดยต่างคนต่างขาย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยสาขาอุตรดิตถ์ได้เข้าไปแนะนำส่งเสริมให้จัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกร ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยกลุ่มเกษตรกร พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย หลังจากจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกร มีการอบรมให้ความรู้ด้านการผลิต การจัดการองค์กร การสนับสนุนอุปกรณ์การตลาด จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัด การยางแห่งประเทศไทยสาขาอุตรดิตถ์ และแนะนำการบันทึกบัญชีโดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ ยางก้อนถ้วยเป็นผลผลิตของสมาชิก สมาชิกจะนำไปจำหน่ายให้แก่กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรจะนำไปจำหน่ายให้กับผู้ชนะการประมูล ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของการยางแห่งประเทศไทย ทั้งนี้ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเกษตรกรรวบรวมยางก้อนถ้วยได้ สี่ร้อยเก้าสิบหกจุดหกหก ตัน มูลค่ามากกว่า สิบสามจุดห้าห้า ล้านบาท การดำเนินกิจการของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ มุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรสมาชิก ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือความสำเร็จของการรวมกลุ่มเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามวิธีการสหกรณ์ แต่ไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับการสร้างความสมดุลของระบบนิเวศ การอนุรักษ์ดินและน้ำให้มีความยั่งยืน โดยชุมชนของเกษตรกรเอง เราจะพาไปชมวิถีชาวสวนยางในการกรีดยางจนถึงการรวบรวมยางจำหน่ายกันค่ะ
ครับตัวนี้เป็นพันหกศูนย์ศูนย์ครับมันจะให้น้ำยางเยอะกว่า กว่า ไอยอดดำที่เขามาทดลองกันครับ แต่ว่าถ้าสองห้าหนึ่งจะออกเยอะกว่านี้ครับนี่หกศูนย์ศูนย์วันเดียวเราได้ประมาณนี้ต้องใช้ถ้วยใหญ่บางทีต้นนี้ต้องใช้ถึงสองถ้วยครับ ต้องใช้ถึงสองถ้วยกว่าเราจะ เกิดส่วนมากหกมีดอะ กำหนดขั้นต่ำแต่ส่วนมากยางที่ขายอะ มันจะอยู่ที่แปดมีดขึ้นไปแล้วแปดมีดสิบมีดสิบสองมีด ถึงจะขายเพราะมันไม่ถ้าหกมีดอะมันเสียเวลาเก็บกับบางทีมันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยเท่ากันเดินเท่ากันแต่ยางมันได้น้อยกว่า แต่จะมากกลุ่มจะทำ ยี่สิบวันขึ้นไปยี่สิบวันต้องหยุดตั้งกรีด ยี่สิบวันขึ้นไปครับต้องหยุดต้องกรีดต้องยี่สิบวันขึ้นไปยี่สิบสองวันยี่สิบวันขึ้นไป จนถึงยี่สิบห้าวันแต่ถ้าถ้าเกินกว่านั้นมันก็จะทำยาก พอทำยากปุ๊บชาวสวนก็จะบ่นว่า มันเต็มถ้วยแล้วนะไม่ไหวแล้วนะควักไม่ไหวแล้วนะแต่วันนี้ครับประมาณนั้น ว่ายอดดำขึ้นมาแต่ที่ยางที่ศูนย์วิจัยก็อนุญาตจริงๆคือหกศูนย์ศูนย์ที่มันดังตลอดกาลนะครับ หกศูนย์ศูนย์มัน มันไม่เคยอันดับมันไม่เคยตกแต่ตอนนี้พอสองห้าหนึ่งอ่ะก็ว่าไว้ปลูกที่เสมอที่ต่ำที่จมน้ำ